มีวิญญาณด้วย ฉันไม่มีทางเห็นกระจกผู้หญิงผมดำเลย อ๋อ ใครอ่ะ อุ้ยแต่เขาทำแบบว่า จังหวะตุ้งแช่น่ากลัวอยู่นะ สวัสดีครับพบกับเรากันอีกแล้ววันนี้เรามาพบกับอาร์มินเช่นเคยนะครับอาร์มินอาเลิศครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา Reaction Attack on Titan Junior High EP ที่ 8 กันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับแล้วถ้าใครยังไม่ได้ติดตามเราก็ฝากกดติดตามให้กับ Overload ทุกช่องทางด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนต่อไปกันต่อเลย ว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรงานกีฬาสีพวกเราทุกคนทำได้ดีมากมันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมเลย แต่ฉันจำได้ว่าพวก B1 บังอาจมาสู้กับพวกเรา ซาชาก็คือกินตลอดเลยจ้ะเพื่อให้มิตรภาพแน่นแฟ้นเราก็เลยเตรียมบางอย่างเอาไว้ มันก็คือ คิโมเตเตชิ คืออะไรอ่ะ คิโมไดเดชิอ่ะ ชินเกกิคาบเรียนที่8คือเรื่องผีเหรอ โอ้ยวันนี้เราจะได้ฟังเรื่องผีหรือเปล่า ดีนะมันมาเป็นอีกแบบหลายมูดดี ทั้งมืดทั้งน่ากลัวทั้งมืดทั้งน่ากลัว โอ้โหตัวเองไม่น่า เธอเห็นอะไรหรือเปล่าว้ายไอช็อตนี้ไงเธอเห็นอะไรหรือเปล่ามันเหมือนกับตอนที่ บินกับซอนนี่โดนกินอ่ะ ฉันชื่อเอวินสมิธ อ๋อมีชมรมสังเกตการณ์ชมรมทำความสะอาดกำแพง แล้วอีกชมรมหนึ่งคืออะไร จามิคาสะคนนี้อามินเริ่มที่บันไดข้างขวา เด็กปีหนึ่งจะเริ่มก่อนเพราะเราจะไปรอที่โรงยิมตอนจบ ถ้าเธอกดกระโดดก่อนฉัน ลุ้นว่า EP นี้จะเจอไททันหรือเปล่า คนชั้นประถมเขาก็ไม่กลัวผีกันแล้วนี่ ค้นหาสมาชิกใหม่เข้าชมรมสังเกตการณ์กันที่57กัน เดินหน้านะ <laughs> อ๋อ โอ้ยมีการล้อแบบผบเออร์วินอะที่แบบว่าพูดเสียงดังอุ้ยอันนี้รูปโอ้ยรูปนี้น่ากลัวจังตลกดีอะมีการแบบ parody ด้วยอะ โอเค ยังไม่คิดอะไรเนอร์ซาชา เขียนชื่อฉันด้วยนะ ใครหัวเราะ1 ใน 7สิ่งลึกลับชินเจกิโมนาลิซาหัวเราะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวเธอ ทำไมผู้หญิงชอบเข้าห้องน้ำด้วยกัน มีวิญญาณด้วย ว้าว โอ้ ขอโทษที่ทำให้รอนะ จำได้ว่า1 ใน 7สิ่งลึกลับก็มีเรื่องห้องน้ำด้วยนะอุ้ย ถ้าเธอเคาะประตูห้องน้ำห้องที่3จากด้านใน3ครั้งในตอนดึกฮานาโกะจะขานรับและดึงพวกเธอเข้าไป อย่าทำเลยนะ อุ้ย <laughs> แต่ลายเส้นเมื่อกี้คือแบบดูเป็นแบบโตเลยอะ <laughs> หยิบมาผิดตัว <laughs> คริสตัลที่รักของฉันกลายเป็นโอ้ยยายหัวมันฝรั่ง แต่สามคนเนี้ยจิ้นดีไม่หมายถึงไม่ใช่จิ้นแบบนั้นหมายถึงแบบดูเป็นกวนเป็นแก๊งที่แบบว่าช่วงแบบแรกๆอะ
肝試しはまずい。
ถ้าเห็นทั้ง7สิ่งลึกลับ จะโดนคำสาป ให้มีแต่โชคร้ายนั่นเพราะมันไงนั่นมันเพราะไงเนอะ ใครมาเล่นดนตรีแถวนี้ แต่สิ่งลึกลับที่2บีโธเฟนเล่นเปียโนอย่างคุ้มค่าโอ้ ไว้แต่หน้าตาคล้ายๆกับ <laughs> รุ่นพี่อะ <laughs> โอ้ยน่ากลัวโอ้ย อันนี้คือลายเส้นตอนโตเลยอะ <laughs> ตลกอะ บันเทิงนะตอนเนี้ย มีอะไรเนี่ยมีอะไร ผมคิดไปเองหรือเปล่าเหมือนเราโดนขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะมันมีทั้งหมดกี่ชั้นน่ะ อุ้ยกระจก โผล่มาแน่เลย โอ้ย ทำไมมีกระจกอยู่ตรงนี้ด้วย ว้าว โอ้ นี่ฉันคิดไปเอง ต้องคิดไปเองแน่ๆ ฉันไม่มีทางเห็นกระจกผู้หญิงผมดำเด็ด อ๋อ ใครอ่ะ อุ้ยแต่เขาทำแบบว่า จังหวะตุ้งแช่น่ากลัวอยู่นะ มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไร ฉันแค่เลื่อนตกบันไดเท่านั้นเอง ในเจ็ดสิ่งลึกลับเรื่องที่3 กระจกคำสาปที่บันไดชั้นที่2 แล้วเสียงมิคาสะคือแบบหลอนมาก ถ้าได้สบตากับผีในกระจก จะถูกดึงเข้าไปอยู่ในกระจก แต่มิคาสะเธอฟังอาร์มินรู้เรื่องได้ยังไง อ๋อ มิคาสะแปลจากอาร์มินอีกทีนึงเหรอ เอเลนเดี๋ยวสิ โอ้ย ผีจริงด้วย
ライナー、やっぱり何かおかしいよ。気のせい。そうかな。さっきからずっと登ってるような。気のせい。いや、もう30分くらい登ってるよ。気のせい。
<laughs> เอ้า ทำไมไรเนอร์กับเบอร์โทเดินวนอ่ะ อุ้ย ใครอ่ะ เอ๊ะ ใครรับบทเป็นคนนี้ เดี๋ยวนะ หน้าคุ้นๆนะคนเมื่อกี้ เรื่องที่4โครงกระดูกเต้นรำ และเรื่องที่5หุ่นกายภาพกรีดร้อง อ๋อ ผีหุ่นไททันเหรอ โอ้โห ไททันไลเนอร์กับไททันเอเรน <laughs> อ๋อ <laughs> ถ้าเราเห็นครบ เราจะโดนคำสาป นี่ก็เดินวนตลอดเลยอะ
ダメよ、クリスタは可愛いんだから。
อ๋อ ว่าแล้วทำไมหน้าคุ้นๆก็คือเป็นพี่สาวนี่เอง เป็นพี่เลี้ยงตอนนั้นอะ โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย ไปแล้ว อะไรอะ ไททันเหรอ ฮะ อะไรอะ มันคืออะไร อะ เจ็ดสิ่งลึกลับเรื่องที่6อ๋อ วายอันนี้หน้ารุ่นพี่ Levi อันนี้หน้ารุ่นพี่ Levi อะ ฉันจะหลอกหลอนแก โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้โหวายป่วงมาก เอ๊ะ อ๋อนี่มันเป็นตัวอะไรอ่ะอ๋อปืนใหญ่ อ๋อ อ่า โอ้ โอ้ ไม่ละเอาเข้าไปได้ไงหมายถึงแบบถอดหัวได้ไงก่อน เอาจริง <laughs> คืออยากรู้ความเป็นจริงว่ามันสามารถถอดหัวได้ไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วไอ้ไฟลอยๆมันคืออะไรอ่ะ <laughs> หมดเป็นฝีมือรุ่นพี่เหรอ งั้นพี่ชุดขาวก็ด้วยใช่ไหมไม่ใช่ ชุดขาวอะไรเธอพูดเรื่องอะไรใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
中学
แต่สิ่งลึกลับเรื่องที่7
その名
<laughs>
今
สาวน้อยที่หายไประหว่างการทดสอบความกล้าและเธอไม่รู้ว่าเธอเป็นวิญญาณ
何が見える？
เธอเห็นอะไร <laughs> โอ๊ย นี่ไงนี่ไง จบวายป่วงมาก <laughs> บันเทิงบันเทิงบันเทิงเป็นแบบว่าเรื่องผีที่แบบว่า ไม่มีอะไรเลยแค่แบบว่าเป็นเรื่องผีแล้วแบบว่าให้เห็นแบบรุ่นพี่ทีมงานต่างๆแต่มีคนหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทีมงานก็คือพี่สาวของคริสตานั่นเองซึ่งก็หยิบยืมตัวละครมาจาก ที่เขาตายไปจริงๆนั่นแหละ <laughs> โอ้ยดีนะตอนนี้ดีสนุกสนุก ก็ แล้วมาเจอกันกับตอนที่ 9 กันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ฮะ <laughs> บ๊ายบาย